<laughs> สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน สะเอ้ยเอาโหลดคลิปมาสะเอ้ย
อ่าข่าวอันนี้พี่น้อง
โอ้เผาอันนี้พี่น้องเอ้ยเบิ้งเบิ้งสะเอ้ยก่อน
บ่แม่นเผาไปเผามาแล้วดำกูดูอยู่นะ
<laughs> ทอดหมูเพิ่นว่า โอ้สะเอ้ย
ตามมาแต่ใส่เด้อ
เดี๋ยวเข้าใกล้เนาะ
มาตุกจิกตุกจิกระยะ
แม่น้องเอิญเพิ่นซอยบักฮวงพี่น้องเอ้ยทางนี้ ชาตำบ่ป้านี่ตำสักกินกับทอดหมูบ่
จอยดำ
อ้าวสะจอยว่าสิตำ
อืม
เพิ่นยังไปหาปลาแดก
แม่น้องดำ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
เลย
กูอย่ามาใกล้กูนะ
มาหมากกะทินมาใช่ปะคือไรใช่ปะ
อยู่สวนเด้
สวนนี่อืม มะฮุ่งก็อยู่ในต้นเนาะ
ครับเป็นยังเราคือบ่มามื้อนี้ แล้วโบญา
มาเพิ่มหัวมา
ฟ้าสะจอยจะใส่ปลาแดกอะไรเด้อเห็นว่าได้หลายก็ได้
หัวขาดหน่อย
ว่าบ่มีประเด็น
หากับพ่อบ่ฮะ
หัวพ่อ
ปฏิเสธ
พ่อแล้วก็อย่าใส่หลายเลยเด้อ
เวลาเวลาเอาเครื่องพังอะดังตุ๊บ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 มันหัวใจ
ซ้ำอยู่โตเลยเฮ้ย
ไปพี่น้องไป เมื่อคืนนี่ตำจะโคกสะจอย
ฝั่งไทย
อ่า
ยัง
ห้า
อ่า
บอกบริหาร
หาโคกสะจอยจนกล้ามขึ้น เป็นไงแล้วก็สีสัมผัสจังหน่อยขึ้นนี่
เอานอนงานไม่ยาก
เป็นแล้วก็คือเอาเอา
ตอน
เอาหมอนมากันไว้นะ
อยากคลายยัง
ขันไว้พี่น้อง
ย่านบ่ลุงดิ
งานมัน
นะครับขวงพี่น้อง
นอนงานเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
<laughs> ย่านบ่ลุบ่ลุงควงทับ
บ่ได้
แม่
โอ้ สมพ่อพี่น้องเอ้ย เอาหมอนมากั้นไว้ว่าสั่น
เออ
มักเล่นพี่น้องโอ้โห
มีกับข้าวพี่น้อง
นี่มากอกใส่คือเก่าว่าซะจอย
ก็ผงหน้าพี่น้อง
กอกบางนาวอัพโหลดแล้วกี่ปีมื้อนี่
หากได้สองขีด
สองแหละ โพดโทพี่น้องไปโหลดให้นะ
หมดเอง
แต่เก่าคือมาหาข่อย
หมดเองพี่น้องต่อย เขียนสื่อขีดบุเป็น
บ่ได้โหลดซ้ำบ่ได้เขียนชื่อซ้ำ
บ่
มีแต่โหลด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 
แม่น
เอา
หาบุเป็นเนาะ
อืมซะจอยว่าผู้ใดก็ยากก็เลยบ่ได้หาไผว่าซั่นก็เลยบ่ได้เขียนชื่อพี่น้องเนาะ
เขาจะลงมาเลย
ใช่ไหมพิมพ์เนี่ย
สปุยนาพี่น้องครับผม
เขาลงแล้ว เขาจะลงมาแล้วแต่ทั้งเฮือนน่ะ
พอแล้ว
ไปเอามันขึ้นมากวะมันสับมันอยู่
อ่าข้าเจ้าติดใจซะจ้อย
อืม ขายขาดน้อง
อ่ามากอกหลายๆข้าเจ้าวะเน้นแม่เน้นเน้นมากอก
จะไป
กอกซุป
จานอ้อมเดี๋ยวมาใส่ใน
ป๊าดเป็นนัวทงสามโลได้นี่เนาะ
แม่
อย่าจัดหนักเลยเด้อจ่อยเอ้ย
ใส่เป็นโทกับแซ่บพี่น้อง
โอ้ยข้อยบ่กินน้ำเจ้าดอกใส่เบิดทง
แซ่บไหน
โพดโพโพดโพดโพด
เฮ้ยระวังมันหล่นมาได้เฮ้ย
โพด ว่าแต่ได้แห้งแท้จอยนี่โอ้ย
คิดเด้อ
ขึ้นหน้าปันซิว ขึ้นหน้าปันซิวเลย คนใส่คนใส่ซะจอยนี่เคยหล่าเอ้ย
เออ
พี่ลึกเนาะ
กินเลิก
เห็นว่าเป็นงัวบ่ได้ชื่อเลยก็ได้
ปลาแดกคนมาเป็น
เอาเถอะ
ประหยัดซอยกันนะ
ลัง
พูดนะ
เฮ้ย
แม่กระถินกับเห็นว่าบ่ได้ชื่อเลยก็แก้ร้ายแต่เท
ปลาแดกนะ เป็นกระตุก
อืม
ประหยัดซอยกันนะเด้อเฮ้ย
พอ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  ไปใส่ละคก
บ่ ไม่ใช่ละเธอ
เคยละอีหยังกันแน่วะ
สบายดีพี่น้องใช่ก็จะแซ่บอยู่บ่
แซ่บจ้า
อืม
เออมากอกมาได้ใช่มากอกนี่
เอา อย่าไปเหี้ยงทางแล้วกูแห่งอยากที่ไทยพี่โอ้ย
นะคะมาบ่ เออ
<laughs> ปบไหน
เราบ่ย่านเคยละ
เพิ่นบ่ย้านคันผู้อื่นน่ะย้าน
เอาลูก
น้ำซาจ่อยเขาว่าอย่าใส่เบิร์ดเด้อก็ใส่เบิร์ดไปเต็มไปตำ
แต้มผ้าขาวให้แน่ลืมปะ
เออ
เอ้ยเม็ดกระถินเน้นๆเลย
แบบว่า
มังนาวใช่ป่ะจ้อย
มาจ้า
มังนาวจ้า
อับเทียบเนาะ
มาข้าวหนึ่งปลา
เฮ้ยเขาเฮ้ย
อ่ะชิมเลย
ปลาขาววะ แขกมาจากคนหรือเปล่า
เกิดมาคนหนึ่ง
คนหนึ่งจัดให้พาหนึ่งไปเลย
มีคนหนึ่งหรือสองคนกับป้าหนึ่ง
แมน
กันไล่กันกันไล่
แมน
ตามแบงแบงให้ได้ด้วยใช่จ้อย
ยังใส่
เอาแม่ร้าน
จอยตัวนี้แล้วตามตัวนี้ก่อน
บัวคัก
มีกินบ่
แมนแมนทำบัวพานบ่เอารถ
เออ เอาน้องเอ๋ย
เอา เอาเอา
เคยได้ยินแต่ตั้มหุ่งโขกแตกกับตั้มหุ่งกัน
เตียงหัก
ล้างแล้วแม่ผ้าขาวนี่ใช่ป่ะ
กำลังกำลัง
กำลังเด้อกำลังเด้อ
นั่งทานั่งทา โอ้ยแม่นตีมือ
จวดจักบาทเด้อหาง่วงเด้
อ่ะจวดจวดจวดคุณยิบนะซะจ้อยคุณยังจวดนะ
แล้วชิมือบ่
ไปสตาร์บอยบ่
เออ
บอยเมื่อที
เพราะมันสดประกอบมันแซ่บ
ตื่นมาก็ตำเลย
สมมะกอกแซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย แท่นน้อย
ให้จาน
แท่นน้อย
จานจานจาน
เจ้าจะไปโต้มองอันบ้าผู้ไทยนะบ่
แค่คนบ่เฮ้ย
หรือเปล่า
ว่าที
แซ่บอยู่ป่ะป้าแซ่บอยู่ป่ะเนี่ย
โอ้ย
โอ
จัง้ซี่
ยจังซี่ว่าซั่น
ที่แท้บ่ได้แซ่บดอกเฮ็ดน้ำซื่อๆดอกยาของเขา
อย่าเขาบ่ตามให้
แม่นสลาดเด้อบอกว่า
ต้มมะกอกมันก็แซ่บเลย
บ่มีผักเลยบ่บ่บ่ได้แต่งซ้ำอันนี้มากินเอง
มากอกเน้นๆเนาะ ฮะ
ไปเจ้าอย่างแล้ว
เมื่อแล้ว แต่งฟรี
ไม่ให้ยากัดนะ
เนี่ยตอนตอนตอนเรียนนะว่าสิแต่งมาไปป่ะ
ให้ยากัดฉันแน่
อ่ะ
เอาไว้
มา
เอาหาย
พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แก่ง่วงพี่น้องเอ้ยกาแฟเบิดลิดลงใส่
ครับ
นะเมื่อคืนนี่นะรอบสุดท้ายนะกาแฟสองออนตินหนึ่งในจอกเดียวนะ
กำลังคิดว่าเออขาดอีหยังขาดอีหยัง
อยู่ได้ฮอดตีสองครึ่ง
เอากินบ่มีข้าว
หากันแน่
ข้าวผมมีข้าวพี่เจอ
ปกตินะคะนอนแต่หัวแรงคืนแรกเขานอนแต่หัวแรงเนี่ยตีสองนะทุกคนปุ๊บคืนนี่มันเป็นแทงไฮโลก็เลยบ่ได้นอน
ตักเอาของกินอ่ะ
ไปเรียนมารยาท
นะ
ไปเรียนมารยาท
ไปเฮียนหมองต่ำหมองสูง
เรียนตามเรียนสูงเอ้า
เราเฮียเต็มน้อยเต็มใหญ่
ของน้องเงียบ
เฮียนจะต่ำกับสูงยังโมงแหละ
จาก
ไปลาดเอาเด้อ
มึงแล้วไปมึงไปส่ง
ลูกสาวบอกไปส่งเห็นได้อยากไป
ไปดีพี่น้อง สำบายดีตอน สวย
มินี่เห็นหมู่
เปลี่ยนหาเสื้อผ้าที่โรงเรียน
เห็นหมู่กายไปโรงเรียน ผ่านหน้าบ้านไปแล้วอยากไปโรงเรียน
ข้าว ข้าวเที่ยงหรือข้าวเช้า
นางก็เลยให้เอื้อยแคทไปส่ง
ข้าวสวย
ข้าวสวยเนาะ
จะเขายังโลดพระจ่ามันจะกิน
กินได้ทุกยาม
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ยามได้อยาก
กินตอนสวยพี่น้องจะงาม
จากสั้นบอก
กินสวย
กินข้าวน้ำกันแล้วพี่น้องตำมะฮุงกับ
ตำหงสาวจอยพี่น้อง
แกงแกงเห็ด
กินแล้วอาจจะเป็นลอยก็ได้
คือบ่ตักเอาเฮ้ยแกงอิหยังเกาะแกงไก่
สดได้หัว
ในหม้อน่ะ
แกงไก่ไปหน่อย ปวดบุสุดต้องเตือ
เพราะว่าเขา
กินข้าวแล้วพี่น้องเด้อ
ขาในมากินเอาหุบลงมาได้กระสุนของเขาไปเบิด
คือกินในสะใจแท้มดยังอยู่ได้น้ำกินน้ำผืน
มาด้วยคือบ่กิน อ๋อ
กินข้าวอิ่มแล้ว
เอาโคกโคกในยันบ่ทันบ่
พี่น้องจับไว้ หุบแน่นกับกินลงไปบ่ได้แต่มันสดปลาเฮาเขาต้องจับมันไว้
โพดโพเนาะ สาวบัวไลพี่น้องแล้วก็เฮาบ่จักผู้นี้นะแม่บ่ลุงบ่โอ้โดยโดย <laughs> เฮาก็อยากเว้าอยู่ว่าเฮายันบ่แม่นแม่บ่ลุงแม่น้องมอสพี่น้องมาซอยป้าได้เข้าร้ายแล้วเนาะป้าอันนั้นเนาะปลาลั่นน่ะเนาะปีนี้ได้เข้าร้ายเนาะ
ลุงไปปักจ่องบ่วะ
หลายกว่าเก่าอยู่แล้วป่ะโดยหมานเนาะปีนี้เนาะซีมึงอยู่ซีมือฝีมือเจ้าของนะ
เป็นเจ้าของกับการที่
อาเด้อยกโป้อย่างเดียว
แสบแห้ง
น้องเอ้ยโอ้เบาดาวเอาน้ำมาเสิร์ฟ
กินแล้วเพิ่นยังเป็นง่อย
เอาน้ำมาเสิร์ฟ
ขอบคุณค่ะ
น้องน้ำเราบ่กินน้ำเพราะว่าเราซื้อน้ำอยู่แล้ว
ลูกจะพอ
<laughs> บ่กินบ่ได้บ่อ่าเอาน้ำมาให้
ว่าละ
น้องนุ่ง
สวัสดีพี่น้อง
บ่กินน้ำบ่ได้
เดือบาดาวบันหน้ามาทางนี้เบิร์ด
อืม
สองคนนี่พี่น้อง
มันเราเป็นสัตว์แบบได้ค่ะ
ต้องเอาผกมาตัก
กินอะไรแต่เช้า
เมื่อคืนนี่นะจอจ่อยตำสามโขก
ส่วนระบอดาวทำงานกับฝรั่งบ่
น้ำมือแรงกินข้าวนะ
มื้อนี้จังน้อยไอ้เข้ม
เอาขู่โขกโขกละสวดจานสวดจาน
เจ้าจะไปทำงานเฮา
มันมีคนเวลา
เบิร์ดมากลางคืนอย่ามาออกมันเถาะนี่อยากตาย
ทำงานกับฝรั่งได้เอานะมันต้องเงินเดือนสูง
อ่า เงินเดือนสูงเนาะ
จอย
สุดท้ายเลยนะ
นะจอย
อืม
สุดท้ายไม่งั้นแสดง
เราแล้ว
อืม
<laughs>
หมดเลย
เยี่ยมยาก
หมดตัว <laughs> โอ้ย
หอมนะ
หมดหมดยังได้หมดตัวเด็ดเด็ดนะใครอยู่ไหนใช่ซะสาวเอื้อยน่ะบ่ได้ไปทางใดพี่น้องอยู่หน้ากระทะตลอด
ทำหน้าที่แค่นั้นแม่น้องเดือนเจ้า
อ้าวเออเพิ่นยังไปนะเพิ่นยังกินข้าว
ไปรับประทานข้าว
เนาะยังรับประทานข้าว
ไปเป็นชั่วโมงเลย
เป็นชั่วโมงเลย
กินกันยังนะตำหุ่งซะจ้อยโคกได้โคกนั่นบ่บ่ว่าน้องเยี่ยมตำบ่นะ
หกแล้วกับแซ่บเบิด
โอ้ยซิมอยู่คู่โคกแซ่บสู่โคกเพิ่นว่า
กินข้าวคลุกข้าวมึง
ซิม
ทำอยู่บหวาน
เพิ่นว่าเพิ่นซิม
หมูเด้อค่ะ
แขกคนก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้องมื้อนี้เนาะบ่คือมื้อวานมื้อวานก็สิหลายแหน่บัดนี้ถ้ายังก็ยังอ่าพี่น้องทางไกลเนาะบัดนี้เนาะที่ว่าเพิ่นบ่ได้มาเมื่อวานเพิ่นอาจสิมามื้อนี้ แล้วก็มื้อคนสิหลายแท้ก็คือมื้อ อ่า มื้อสิปลงศพเพิ่นพู้นแหละเนาะ มื้อคือมื้อวันพฤหัสพู้นล่ะ มื้อนั้นน่ะก็คือสิหลายคน แต่ว่ามื้อนี้มื้ออื่นนี่คือสิบ่หลายดอก เพราะว่ามื้อวานนี่ก็หลายอยู่เดะวานนี้ คนเขาเจ้ามากินทานมาอันนี้นำเนาะ แต่ว่ากลางคืนน่ะหลายคือเก่าเต็มตึ้งคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุผู้สุคน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็บ่มีหยังมอบให้พี่น้อง มีแต่คำอวยชัยให้พรขอให้พี่ให้น้อง อยู่ดีมีแรงพี่น้องสุผู้สุคนอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง หาเงินก็ให้ได้เงินหาทองก็ให้ได้ทองเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแรงพี่น้องสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้สำบายดี